ฮ่า ไม่รู้ทำแกงเขียวหวานทีไรนะครับ เกลี้ยงทุกทีนะครับ หมดหม้อทุกทีนะครับผม ฟาดแล้วฟาดอีกนะครับ อิ่มแล้วอิ่มอีกนะครับเพื่อนๆครับผม อ่ามาชมสูตรกันเลยนะครับ สูตรอร่อยขายดีเมนูทำง่ายนะครับทำทีไรเกลี้ยงทุกทีนะครับ แกงเขียวหวานไก่ใส่ตีนไก่และหน่อไม้ ตีนไก่นุ่มๆนะครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับน่าทานไหมครับอ่ามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ อ่าวัตถุดิบของต้อมก็จะมีส่วนของสะโพกไก่นะครับ แล้วก็ตีนไก่นะครับ ขออภัยนะครับพูดไม่สุภาพนะครับผม ตีนไก่แล้วก็ลวกเลือกที่มันอวบๆนะครับ ตีนใหญ่ๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคำพูดนะครับ ขออนุญาต พูดคำบ้านๆนะครับ แล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะครับอ่าเป็นพริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปเจ้าอร่อยนะครับ ให้เขาผสมมาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของหน่อไม้นะครับอ่าเป็นหน่อไม้เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับอ่าแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของหัวกะทิหางกะทิอ่าน้ำปลาแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงให้หน่อไม้สะอาดนะครับผมและก็ตีนไก่นุ่มนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของอ่าพริกแดงนะครับ แล้วก็ใบโหระพานะครับอ่านี่ครับอ่าเตรียมความพร้อมล้างขยำด้วยเกลือนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ตีนไก่หรือสะโพกไก่นะครับอ่าจากนั้นเราก็ตั้งน้ำนะครับ อ่าตั้งน้ำต้มหน่อไม้นะครับ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ รอให้เขาเดือดประมาณสักสิบนาทีนะครับอ่าคนด้วยนะครับ เพื่อที่จะชะล้างสารพิษนะครับ ที่ปนเปื้อนมากับหน่อไม้นะครับผมอ่าส่วนตีนไก่เราก็ใส่แต่เกลือไปนะครับ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปต้มประมาณสักสิบนาทีนะครับ สังเกตดูว่า หนังของตีนไก่ร่นนะครับ หนังร่นนะครับ หนังร่นถึงกระดูกนะครับ เห็นกระดูกอ่าแล้วก็หนังของไก่ใสนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ตักขึ้นได้นะครับผมอ่าแล้วก็ไปล้างน้ำแช่น้ำล้างอีกทีนะครับอ่าสะโพกไก่แล้วก็สับประมาณนี้นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบนะครับผม อ่าพริกแดงอ่าใบโหระพานะครับอ่าหั่นแล้วก็เด็ดประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ อันนี้ครับต้มเสร็จแล้วนะครับอ่าล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตีนไก่ก็จะใสแบบนี้นะครับ หนังของตีนไก่จะล่นเข้ามานะครับ เห็นกระดูกชัดเจนนะครับผมประมาณนี้นะครับ เป็นอันว่านุ่มแล้วนะครับ อ่ามาทำมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับ ใส่ทั้งหัวกะทิและหางกะทิลงไปนะครับ สัดส่วนเท่ากันนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้แกงแตกมันนะครับ แตกมันเยิ้มๆแล้วมันไม่น่าทานนะครับผมอ่าจากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปผัดนะครับ อ่านี่ครับ ไฟปานกลางก่อนนะครับ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดนะครับผม ให้พริกแกงหอมนะครับ อ่าค่อยๆผัดนะครับผม อ่าเติมหางกะทิลงไปหน่อยนะครับหางเอาหางกะทิมาล้างในถ้วยของเอ่อพริกแกงเมื่อสักครู่นะครับอ่าก็ค่อยผัดไปนะครับไม่ให้เขาแตกมันนะครับแตกมันได้นิดหน่อยนะครับผม ไม่ต้องแตกมันเยอะนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับที่เราสับเมื่อสักครู่นะครับ อ่านะครับใส่ไปหมดเลยนะครับผมก็ใช้เนื้อไก่หนึ่งโลตีนไก่หนึ่งโลนะครับแล้วก็กะทิครึ่งโลนะครับหัวและหางครึ่งโลนะครับอ่าแล้วก็หน่อไม้ครึ่งโลนะครับผมอ่าสัดส่วนของผมนะครับ ถ้า น้ำแกงข้นไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้นะครับ อ่านะครับ อ่าค่อยๆผัดไปนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผัดให้เนื้อไก่เขาสุกพอควรนะครับ อ่าสังเกตว่าไม่แตกมันเลยใช่ไหมครับอ่านะครับ อ่าใช้ไฟแรงนะครับช่วงนี้นะครับ ผัดให้เนื้อไก่เขาสุกนะครับอ่าเพื่อนๆจะหั่นสับเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าทำทานเองก็แนะนำว่าชิ้นใหญ่หน่อยก็จะอร่อยนะครับผมจากนั้นก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับถ้าทำขายก็ชิ้นเล็กๆหน่อยแล้วกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวกำไรจะหายนะครับ อ่านะครับผม ใส่ตีนไก่ลงไปผัดรวมกันเลยนะครับตีนไก่เขาสุกแล้วนะครับผม อ่าผัดคนให้ทั่วนะครับ ครับช่วงระหว่างนี้เราก็เติมหัวกะทิและหางกะทิลงไปได้นะครับผม ครับคอยชิมรสชาติของน้ำแกงด้วยนะครับก่อนที่จะเติมเครื่องปรุงนะครับเพราะว่าบางทีพริกแกงที่เราซื้อมาเขาอาจจะใส่เกลือเยอะไปทำให้พริกแกงเค็มนะครับจะแก้ยากนะครับผมอ่าช่วงนี้ใส่หัวกะทิและหางกะทิลงไปนะครับผม เพราะว่าร้านพริกแกงส่วนมากจะใส่เกลือลงไปในพริกแกงเพื่อกันพริกแกงเสียนะครับเขาไม่ใส่สารกันบูดนะครับเจ้าที่ผมซื้อประจำนี่นะครับ เขาจะใส่เกลือแทนนะครับผม ถนอมอาหารนะครับเกลือนะครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับหน่อไม้ที่เราต้มแล้วแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าอ่าแล้วก็เอามาใส่นะครับสะอาดนะครับผมนี่ครับอ่าเราจะไม่มีกลิ่นของหน่อไม้นะครับแล้วก็กลิ่นความเปรี้ยว อ่านะครับแล้วก็ช่วยชะล้างสารพิษที่ปนเปื้อนมากับหน่อไม้ดองด้วยนะครับผม อ่านี่ครับอ่าจากนั้นก็ชิมรสชาติแล้วนะครับเราก็ขาดเหลืออะไรเราก็เติมลงไปนะครับใส่น้ำปลาใส่ เอ่อน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นนะครับพริกไทยป่นก็ช่วยให้ชูรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ พริกไทยป่นเยอะๆนะครับผม อ่านี้จากนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเดือดนะครับผม อ่าแล้วก็คอยชิมรสชาติไปเลยนะครับผมอ่าคราวนี้เราตัดตอนมาเลยนะครับอ่าเป็นการว่าเสร็จแล้วนะครับรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบโหระพาและใส่พริกแดงลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าโรยด้วยพริกแดงลงไปนะครับหั่นเฉียงเฉียงฉลับฉลับแบบนี้นะครับทำให้สวยน่าทานนะครับผม อ่าแล้วก็ค่อยๆคนนะครับให้ใบโหระพาเขาสลดนะครับอ่าเรียกว่านิ่มหน่อยนะครับ อ่าเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่ตีนไก่และหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้นะครับหน่อไม้นะครับ อ่านะครับ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับ อ่าก็เตรียมขนมจีนไว้สองกิโลนะครับผมวันนี้นะครับและแกงไก่หนึ่งหม้อใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับน่าทานจริงๆครับ ครับเดี๋ยวก็จะตักแบ่งปันเพื่อนบ้านสักหนึ่งชุดนะครับอ่าชุดใหญ่ๆนะครับผมให้ อ่าเรียกว่า ให้เพื่อนบ้านได้ชิมบ้างนะครับผมอ่านะครับ นี่ครับน่าทานจริงๆครับ น่าตักใส่ชามให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับ อ่านี่ครับน่าทานจริงๆครับกะทิก็ไม่แตกมันด้วยนะครับกินได้อย่างเรียกว่าอืมอร่อยอร่อยเลยครับไม่ไม่มันเยิ้มนะครับผม อ่านะครับราดกับขนมจีนนะครับหรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับอ่านะครับ อร่อยจริงๆนะครับขอบอกขอบอกนะครับ อ่าไม่ว่าจะทำทีไรนะครับฟาดไม่ยั้งเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับส่วนชุดนี้ก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านนะครับอ่านี่ครับถุงใหญ่ๆเลยนะครับแล้วขนมจีนด้วยนะครับผม อ่านานๆจะให้เพื่อนบ้านสักทีเนาะนะครับ แบ่งปันนะครับนี่ครับน่าทานจริงๆนะครับ ขอบอกนะครับทำตามสูตรต้อมนะครับเพื่อนๆจะติดใจครับและทุกคนในครอบครัวจะชอบมากๆเลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับนี่ครับขนมจีนสองโลนะครับผมแล้วก็มีแตงกวานะครับผมแล้วก็มีพริกน้ำปลาสามรสนะครับอ่านะครับเคียงข้าง คู่กันนะครับสำหรับมื้อนี้และมื้อต่อๆไปของวันนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำได้นะครับผมเราและก็ทำขายได้นะครับผม อ่าอร่อยนะครับ มาทานด้วยกันครับนี่ครับราดขนมจีนแล้วนะครับผมอ่าฉ่ำๆเลยนะครับ ครับมาทานด้วยกันครับ อ่าแทะ ตีนไก่เพลินเลยนะครับเรียกว่านุ่มอ่าร่อนด้วยนะครับผม ร่อนและนุ่มนะครับสำหรับตีนไก่นะครับนี่ครับ อ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะครับผม ครับฝากอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามต้อม Channel ห้าสาม ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ การันตีความอร่อย การันตีความสะอาดนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ